สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวง อะไรสักอย่างหนึ่งนะพอมยังไม่เห็นหน้าไพ่นะ ให้กับคุณนะคะในหัวข้อที่ว่า อะไรกำลังรอคุณอยู่ในในอีกสามเดือนข้างหน้านะคะ สิ่งที่รอชาวธาตุดินอยู่ในสามเดือนข้างหน้าจะเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะไพ่ขึ้นอย่างนั้นก็จะอ่านตามนั้นเลยนะคะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ เอาล่ะก่อนอื่นนะ ขออนุญาตดูก่อนละกันว่าพลังงานหลักในปัจจุบันของคุณเป็นอย่างไร พลังงานหลักในปัจจุบันของชาวธาตุดินหนึ่งใบค่ะ Page of Cups นะคะ ตัวคุณอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ จากไพ่ออมว่าตัวคุณเองเนี่ยไปหวั่นไหวให้ใครบางคนอยู่ไหมนะ คนโสด คลิปนี้เป็นของคนโสดนะคะ คนโสด ธาตุดินนะคะ อ่ะ ก็พูดชื่อคลิปไม่ครบนะคนโสดธาตุดิน เอามาว่าตัวคุณเองกำลังมีอารมณ์หวั่นไหวให้ใครบางคน มีใครมาอ้อยคุณ มีใครมาขายขนมจีบให้คุณนะคะ เอารู้สึกว่าคุณน่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะ เนี่ย Page of Cups นะ หรือไม่ก็เข้ามาสักระยะหนึ่งละนะคะ อยู่ในช่วงของการแบบอ้อยๆหวานๆจีบๆกันนะคะ เพิ่งจะชอบชอบกัน อะไรแบบนี้นะคะ มีใครมาแสดงความรู้สึกกับคุณ หรือคุณกำลังอยู่ในช่วงการอยากแสดงความรู้สึกกับใครนะคะพลังงานปัจจุบันของคุณอ่ะทีนี้เราไปดูสถานการณ์ซิ คนโสดธาตุดิน ขอดูสถานการณ์ของคุณเป็นยังไงบ้างค่ะ คนโสดธาตุดิน ขอดูสถานการณ์ของคุณค่ะ Three of Pentacles นะคะ Eight of Pentacles คนโสดธาตุดินนะคะ The Empress ตัวคุณอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวพฤษภนะคะ Two of Wands นะคะ แล้วก็ Two of Cups อ่ะใต้สำรับ Knight of Wands นะคะ อืม พลังงานปัจจุบันออมมองว่าคนโสดธาตุดินที่เข้ามาดูคลิปนี้มีคนคุยแล้ว นะคะ มีคนคุย มีคนรู้ใจ มีคนที่คลิก มีคนที่ใช่ นะคะ มีคนที่ดีต่อใจ ออมมองเห็นว่าคุณไม่น่าจะไม่น่าจะโสดสนิท นะคะ น่าจะเป็นพลังงานที่คุณกำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนาความสัมพันธ์กับใครบางคนที่เข้าใจกันคลิกกัน นะคะ เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกอะไรอย่างเงี้ย นะ แย่สุดก็คือดันไปดีลกับคนที่เขามีแฟนแล้วมีคู่แล้วแค่นั้นเองนะคะ หรือไม่อย่างนั้นตัวคุณเองเนี่ยอยู่ในช่วงของการที่เอ่อ กำลังเดินหน้าความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ แบบสม่ำเสมอปรึกษากันคุยกันค่อนข้างจริงจังนะคะ แล้วก็เป็นรักทางไกลอาจจะอยู่ไกลกันนะ ใช้ช่องทางโซเชียลแชทคุยกัน หรือว่ากำลังวางแผนอนาคตด้วยกันนะคะ ด้วยการที่ค่อนข้างลงตัวพอสมควรเลย นี่คืออ่านในทางที่ดีนะคะ ก็จะเป็นประมาณนั้น แต่ออมมองเห็นในลักษณะความมั่นคงอะ มันก็ยังเป็นไพ่คนโสดอยู่ Knight of Wands นะ ยังวิ่งไปวิ่งมายังแบบว่าไม่นิ่งนะคะ ยังไม่นิ่ง เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่นิ่งนะคะ ยังต้องการการพัฒนากันอยู่นะคะ แต่เบื้องต้นก็ถือว่าพลังงานค่อนข้างดี อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มาพร้อมกับการเงินผลประโยชน์ การทำมาค้าขายนะคะ เอ่อ เป็น partner นะคะ เป็น เป็นหุ้นส่วนกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เอ่อ สำหรับโสดสนิท ถ้าไม่มีใครจริงๆนะ กรณีถ้าคุณไม่มีใครจริงๆ เอาว่าตัวคุณเองน่าจะทำอะไรร่วมกันกับกลุ่มกับทีมนะคะ ก็กำลังไปได้สวยค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คงจะคาดหวังให้ตัวเองนั้นมีชีวิตที่ perfect สมบูรณ์นะคะ หรือตัวคุณเองเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงการอยู่กับคุณแม่ เป็นช่วงการปรับความเข้าใจกับคุณแม่นะคะ เอ่อ เป็นช่วงเวลาที่คุณค่อนข้างที่จะไปมาหาสู่คุณแม่บ่อยๆนะคะ เอ่อ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะค่อนข้างคิดถึงแม่มากก็ได้ถ้าโสดสนิทนะคะ ดูแล้วโอ้ช่วงนี้ทำไมติดแม่ช่วงนี้นี่รู้สึกว่าคิดถึงแม่จังเลยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ อืมนะคะสำหรับชาวธาตุดินที่โสดสนิทเลยก็คงจะเป็นห่วงเวลาก้มหน้าก้มตาทำงานนะคะ แล้วก็มี partner คู่หูหุ้นส่วนที่จะมาลงทุนทำอะไรด้วยกันนะคะ ก็กำลังมีไฟในการทำงาน มีไฟกำลังมีกำลังมีไฟในการทำอะไรร่วมกันกับกลุ่มกับทีมตรงนั้นนะคะ เป็นอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะชอบเนาะ ถ้าเป็นเรื่องงานนะคะ อาจจะชอบนะคะ สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะ ก็ดูมีความขยันตั้งใจนะคะ ถ้าจากไพ่ขึ้นเนี่ยนะ โอเค ทีนี้เราไปดูค่ะ คนโสดธาตุดิน สามเดือนข้างหน้า ขอดูพลังงานหลักของคุณค่ะ คนโสดธาตุดิน สามเดือนข้างหน้าพลังงานหลักใบหนึ่ง สามเดือนข้างหน้าอ่ะ กลายเป็น Knight of Swords ไปซะแล้วนะคะ สามเดือนข้างหน้า ตัวคุณเองดูจะจะใจร้อน จะมีความถาโถมโหมแรงไฟอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ไม่อย่างนั้นจะเป็นช่วงเวลาที่คุณดูแล้วหงุดหงิด ใจร้อนดูแบบ เอ๊ะทำไมอะไรอะไรก็ไม่ได้อย่างใจดูดูจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะเป็นการจู่โจมแบบเยอะกว่าเดิมก็ได้นะคะ จากแค่อ้อยๆกันก็จะจู่โจมมากขึ้นก็ได้ค่ะ นะคะ นะ แต่อาจจะเริ่มใจร้อนมากขึ้น พลังงานในความสัมพันธ์เริ่มโตขึ้น แต่มันเป็นทิศทางการโตที่แบบ เอ่อ มัน มันเป็นเรื่องของอารมณ์ด้วยอะนะ มันจะฉุนเฉียวง่ายหงุดหงิดหึงหวงนะคะ หรืออาจจะต้องเถียงกันกับคนที่คุณรักชอบนะ อาจจะมีพลังงานของความขี้หงุดหงิดขี้รำคาญใจนะคะ สามเดือน คนโสด อ่ะ คนโสดธาตุดิน อะไรกำลังรอคุณอยู่ใน สาม เดือนข้างหน้า คนโสดธาตุดินอะไรกำลังรอคุณอยู่ใน สาม เดือนข้างหน้าค่ะ Page of Swords อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ Five of Swords Why Ten of Swords อะไรกันหนอ Judgment นะคะ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวพิจิกนะคะ The Lovers ใต้สำรับ Magician อืม เอ่ออะไรกำลังรอคุณอยู่เหรอชาวธาตุดินในสามเดือน อย่างแรกที่ออมมองเห็น จะมีการกลับมาของคนเก่าๆในอดีต นะคะที่อาจจะเคยตัดจบกันไปเคยทิ้งเคยขว้างเคยห่างกันไป นะคะแล้วมันมีการกลับมา กลับมาทำไมอาจจะเป็นการกลับมาด้วยเรื่องของ อันดับแรกคือออมไม่แน่ใจว่าคุณกับเขาใครเป็นสายมูมูเตลูให้ได้กลับมาก็ได้ค่ะนะคะเนี่ย เป็นสายมู แล้วก็เพื่อให้ได้กลับมาหรือไม่อย่างนั้นค่ะ เอ่อเป็นการใช้เทคนิควิธีนะ แพรวๆอะไรสักอย่างนะคะในการที่จะ ได้ทำให้คนเก่าคนนี้กลับมานะคะไม่ว่าจะเป็นเขาหรือคุณนะในการที่จะเอ๊ะใช้เทคนิคใช้วิธีการให้ได้กลับมาอ่านะคะ เอ่อแสดงว่านะคะคนโสดธาตุดินสามเดือนข้างหน้า แนวโน้มมันจะมีคนเก่าๆกลับมาแต่ นะคะมันก็ยังเป็น เอ่อ The Lovers อยู่ดีหมายความว่าเป็นรักทางเลือก นะคะเป็นการกลับมาในลักษณะ ใช้เทคนิควิธีการหรือว่าเป็นการกลับมาในลักษณะกลับมาเป็นตัวเลือกทางเลือกนะคะ The Lovers เนี่ย อีกอย่างหนึ่งนะคะความสัมพันธ์ที่มีเนี่ย คือสมมตินะชาวธาตุดินถ้าคุณกำลังดีลอยู่กับความสัมพันธ์หนึ่งที่ดูจะดี สามเดือนข้างหน้ามันอาจจะมีเหตุการณ์ทะเลาะกันกับความสัมพันธ์ตรงเนี้ย ด้วยด้วยด้วยเรื่องปัญหาคนเก่า นะคะเอามาเป็นประเด็นแล้วทะเลาะกัน นะคะแต่สุดท้ายเอามาว่าน่าจะน่าจะมีการใช้เทคนิควิธีการในการเคลียร์ใจกันได้อยู่นะ อืมนะคะ กับพลังงานตรงเนี้ยแต่ถ้ามัน ถ้าเกิดว่าคุณโสดสนิทจริงๆอ่ะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะทะเลาะกับแม่ก็ได้ด้วยเรื่องความรักทะเลาะกับคุณแม่ด้วยเรื่องของ ของ ของอะไรอ่ะเกี่ยวกับ ชีวิตเกี่ยวกับความสามารถเกี่ยวกับอะไรบางอย่างของคุณก็ได้นะคะ หรือไม่งั้นคุณอาจจะต้อง เอ่อมีคนเก่าๆบางคนกลับมาเป็นทางเลือกนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อ่านให้ได้ก็คือ เอ่อ ถ้าเป็นเรื่องการเงินการลงทุนเนี่ย ออมมองว่าสามเดือนข้างหน้าเนี่ย มันเหมือนกับมันอาจจะมีเรื่องราวต้องเคลียร์กันเนาะเกี่ยวกับ เกี่ยวกับสถานการณ์ของ partner เนี่ยค่ะ มันอาจจะต้องมีการ ใช้วิธีการอะไรบางอย่าง ในการที่จะปลุกฟื้นนะ การเงินการลงทุนสถานการณ์ของ partner ให้มันกลับคืนมา นะคะ อารมณ์มันเหมือนอาจจะมีการสมมตินะมันทะเลาะกันมันแตกหักกันมัน มันมันย่ำแย่กันเนี่ยกับ partner กับเพื่อนร่วมงานหรือกับอะไรเนี่ย นะคะแต่ว่าแต่แล้วมันจะมีมีใครมาเป็นกาวใจนะคะหรือว่าได้รื้อฟื้นปลุกฟื้นนะคะ สถานการณ์นะคะสิ่งที่ลงทุนลงแรงกันไปเนี่ยนะคะได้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 กลับมาอาจจะกลับมาแล้วทำให้ดีกว่าเดิมอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะด้วยด้วย The Magician ใต้สำรับนะคะ อาจจะเป็นฝีมือของชาวธาตุดินหรอหรืออะไรนะคะหรือเป็นฝีมือของ partner คุณก็ได้นะคะที่ทำให้อ่ะการลงทุนอะไรต่างๆที่มันทำกันไว้เนี่ยที่ดูจะตายไปแล้วเนี่ยเหมือนได้ปลุกฟื้นมันขึ้นมานะ อ่า เพราะว่าดูแล้วมันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่จะต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ ต้องใจเย็นด้วยอะเพราะว่าก่อนหน้านี้มัน ออกมาว่ามันอาจจะเคย มีประเด็นนะคะที่ยังต้องเคลียร์กันอยู่ในเรื่องการเงินการลงทุนเนี่ย นะคะไม่อย่างนั้นนะคุณจะต้องได้ partner ใหม่ชาวธาตุดินนะ อาจจะต้องแบบมีการปลดปล่อยสิ่งเก่าๆทิ้งไปแล้วเจอกับ partner ใหม่ค่ะนะคนที่จะมาลงทุนด้วย นะแต่ออมีความรู้สึกมันน่าจะเป็นการปลุกฟื้นนะ partner เก่าหรือว่าสิ่งเก่าๆที่ทำไปแล้วมากกว่าค่ะนะ จากไพ่นะคะ อืม เอาล่ะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นทิศทางของการงานนะคะก็น่าจะดี นะสามเดือนข้างหน้าเนี่ยจะดีกว่าเดิมปลุกฟื้นขึ้นมาได้ด้วยความที่ใช้ มนต์วิเศษใช้การมูเตลูช่วยก็ได้นะคะ อืม คนโสดธาตุดินสามเดือนข้างหน้า อืม เป็นไปได้อะว่าถ้าเป็นความรักเนี่ย คุณอาจจะตัดสินใจเลือก พาร์ทเลือกคนใหม่ๆค่ะ ชาวธาตุดินคุณอาจจะตัดสินใจจบ นะ คุณอาจจะตัดสินใจจบกับพลังงานในปัจจุบันนี้ก็ได้ที่เห็นตรงเนี้ย นะคะนี้ใช้วิจารณญาณนิดนึงเนาะเพราะว่า ไพ่เนี่ยที่มันขึ้นมาพอมันเป็น general เนี่ยมันจะอ่านได้หลายแบบนะคุณอาจจะตัดสินใจจบกับพลังงานเนี่ยจริงๆมันดูจะดีไงปัจจุบันน่ะ นะคะแต่ว่าพอสามเดือนข้างหน้ามันจะมีเรื่องหึงหวงมันจะทะเลาะกันมันจะแตกหักกันหรือเปล่าคะเนี่ย คุณอาจจะตัดสินใจจบแล้วก็เลือกทางเดินใหม่ๆนะให้ตัวเองก็ได้นะชาวธาตุดินนะคะ อืม ถ้าไม่อย่างนั้นนะคะชาวธาตุดินถ้าตัวคุณเองไปดิวอยู่กับความสัมพันธ์ที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีคู่มีครอบครัวแล้วตรงเนี้ย อาจสามเดือนข้างหน้าอาจจะต้องจบกับ ตัวจริงเพื่อเลือกทางเดินใหม่ นะคะเนี่ยอาจจะจบกับตัวจริงที่มีอ่ะฝั่งเขาก็ได้นะเพราะนี่คือคนโสดธาตุดินใช่ไหมฝั่งเขาอาจจะต้องจบกับตัวจริงที่มีเพื่อเพื่อเพื่อเลือกทางเดินใหม่ๆหรือว่ามาเลือกชาวธาตุดินก็ได้นะคะเนี่ย อ่านะคล้ายๆชาวธาตุไฟเลยนะคะเพราะชาวธาตุไฟเขาก็จะต้องจบจากบางสิ่งเพื่อที่จะ ได้ดีลกับ เนื้อคู่อะนะคะแล้วซึ่งชาวธาตุดินเองก็เหมือนกับดีลกับเนื้อคู่จากอดีตชาติ อยู่แล้วนะจริงๆตัวคุณเองก็ดีลกับเนื้อเนื้อคู่อยู่แล้ว นะคะแล้วคุณก็สามเดือนข้างหน้าคุณก็จะต้องไปเจอกับเนื้อคู่คนใหม่อีกหรือเปล่านะ นะคะแต่อย่างที่บอกนะใช้วิจารณญาณว่ามันอาจจะต้องมีการจบกับคู่เก่าๆนะคะเพื่อให้คู่ ตรงเนี้ยที่เป็น Two of Cups ตรงเนี้ยนะคะได้ได้มา ได้ยังมีกันและกัน นะคะ ไม่งงนะไม่งงนะเพราะว่าอันนี้ออมอ่านให้หลายเคสไงนะคะมันก็จะเอาไปสรุปอีกทีนึงนะคะ อืม ถ้าไพ่ขึ้นอย่างเงี้ยขอแนะนำเรื่องอารมณ์ นะคะระวังอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวหึงหวงระวังทิฐิมานะอีโก้ต่างๆนะคะที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย ดูแย่ หรือถึงขั้นจบ นะคะอันนี้ก็ต้องเตือนตัวแดงๆนะอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวอารมณ์แตกหักอารมณ์ไม่ยอมกันนะคะ อาจจะทำให้ถึงขั้นจบนะแต่จบแล้วก็อาจจะรื้อฟื้นกันใหม่ได้นะคะหรือว่าจบแล้วก็จะได้ไปเจอกับรักครั้งใหม่ นะคะก็เป็นไปได้นะคะออมมองว่า The Magician มันอาจจะแล้วแต่ชาวธาตุดินคุณอาจจะเลือกได้ก็ได้นะเนี่ยนะอาจจะเป็นพลังงานที่ขึ้นมาบอกว่าชาวธาตุดินเลือกได้นะคะว่าคุณจะดีลกับคนเก่าก็ได้หรือคุณจะดีลกับคนใหม่ก็ได้อะไรแบบนี้ก็ได้นะมันเหมือนมีทั้งเก่ามีทั้งใหม่มันดูเป็นภาวะของรักตัวเลือกทางเลือกเข้ามาตรงเนี้ย นะคะอาจจะแล้วแต่ว่าชาวธาตุดินคุณจะเลือกอะไรนะคะ อืมใช่จริงๆนะออมมองว่านะคะ มันเป็นโอกาสบางอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจอะในการที่จะจบจากสิ่งหนึ่งนะเดินออกจาก comfort zone หรือกล้าที่จะออกจากจุดปลอดภัยของตัวคุณเองนะคะเพื่อที่จะไปสร้างอนาคตนะเพื่อที่จะไปสร้างครอบครัวกับใครบางคน นะคะหรือต้องมีการจบจาก การติด comfort zone บางอย่างเพื่อที่จะได้ มีเงินมีทองมีสถานภาพทางการเงินที่มันอุ่นหนาฝาคั่งที่มันดีกว่าเดิมอะนะ อ่ะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวยิ่งอ่านก็จะยิ่งเลอะเทอะนะคะเอาล่ะสำหรับชาวธาตุดินนะคะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมค่ะวันนี้ไปก่อนแล้วนะจ๊ะชาวธาตุดินบ๊ายบายค่ะ